สวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันนะครับ วันนี้ adpok ก็จะพามาประกอบคอมอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อยนะครับ จะมาประกอบคอมใช้เคส Tsunami Power Supply Tsunami นะครับ แล้วก็จะพามาสอนเสียบสายไฟ RGB เคส Tsunami อีกด้วยนะครับอ่ะใครที่กำลังอยากประกอบคอมโดยใช้เคส Tsunami อยาก sync ไฟ RGB สวยๆเนี่ยเดี๋ยวดูในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเคส Tsunami แล้วก็ power supply Tsunami ราคาคุ้มๆนะครับ ถ้าตามมาจากช่อง adpok เนี่ยดูใต้คลิปเลยนะครับ adpok จะแปะลิงก์โปรโมชั่นไว้นะครับ รับส่วนลดสูงสุดถึง 50%เลยนะครับ ราคาคุ้มๆถูกๆเลยใครที่ต้องการราคาดีๆเนี่ยดูใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยว adpok จะแปะลิงก์มาให้ เอาละเดี๋ยว adpok จะพามาดูสเปคคอมวันนี้ที่ adpok จะพามาประกอบกันเลยนะครับ นี่ CPU ครับ เป็นรุ่นยอดนิยมของร้าน adpok เลยจะเป็น i5 73 นะครับ 1350 ที่มี core และ thread ถึง 14 core 20 thread บอกเลยว่า CPU ตัวนี้คุ้มค่ามาก ๆ เลยนะครับ ใช้งานทำงานออฟฟิศตัดต่อวิดีโอทำงานออกแบบรวมไปถึง stream หรือว่าเล่นเกมเปิดบอร์ดเปิดหลายหน้าต่าง บอกเลยว่าคุ้มๆ คอมไม่ค้างไม่หน่วงอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับก็เป็นเมนบอร์ดของ ASUS นะครับ ตัวนี้เป็นตัวคุ้มเลย สามารถรับ Wi-Fi รับบลูทูธได้ในตัวใส่แรมได้ 4 แถว ใส่ M.2 ได้ 2 ตัวนะครับ sink ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟใหญ่ๆ แล้วก็มีการรองรับ ARGB ถึง 3 ตำแหน่งเลยนะครับ คุ้มมาก ๆ เลยใครที่กำลังหาเมนบอร์ดคุ้ม ๆ แบบนี้แล้วก็ sink ไฟ RGB ได้หลายตำแหน่งเนี่ย ตัวนี้ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ต่อมาแรมครับผม 16 กิก bus 3200 นะครับ จะเป็นแรมของ Viper Gaming นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าสีเทาสวยงามมาก ๆ ครับ ดูวัสดุต่างๆ โอ้โหทำมาโคตรดีครับ ต่อมาการ์ดจอครับผมตัวนี้เป็น GTX 1660 นะครับ นี่ตัวนี้เป็น 2 พัดลมนะครับ ต่อไฟเลี้ยง 8 pin 1 หัวมี backplate เสริมความสวยงามแล้วก็ป้องกันขี้ฝุ่น ต่อมา power supply ครับผมเป็นของ Tsunami นะครับ ตัวนี้จะเป็น 600 วัตต์ มีมาตรฐานป้องกันไฟกระชากอีกด้วยนะครับ เหมาะกับการ์ดจอพวก 3060 4060 ได้อยู่นะครับ CPU ก็แนะนำประมาณ i3 i5 พอได้นะครับ เป็น power supply ตัวคุ้มเลย เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะพาเริ่มประกอบคอมกันเลยครับแล้วก็กดสลักลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกทางขวาแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นนี่ ก็จับครับปุ๊บแต่ก่อนที่เราจับให้ทุกคนสังเกตนะครับ เห็นไหมจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้นะจำตรงนี้ไว้นะครับโอเค เปิดรอ ทีนี้เราก็หยิบ CPU ขึ้นมานะครับ นี่ติดตั้ง CPU มือเดียวให้ดูเลย นี่ครับสามเหลี่ยมเหมือนกันที่ป๊อกให้ดูเมื่อกี้นี่มันจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้ เราก็หันสามเหลี่ยมไปในทิศทางเดียวกันเลยครับ แค่นี้ง่าย ๆ แล้วเราก็ค่อยๆวางนะครับ ให้ตรงล็อกเห็นไหมตรงล็อกแล้วลองขยับดูโอเคตรงล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็งับสลักลงอย่างนี้นะครับ เอานิ้วโป้งกดตรงนี้เห็นไหมมันจะมีแง่งให้อยู่นะครับ กดปุ๊บแล้วก็เอาตรงเนี้ยงับลงงับเหล็กนะครับเห็นไหมแล้วก็กด ปึ๊บล็อกเข้าที่เดิมแล้วก็เอาฝาออกเรียบร้อยครับติดตั้ง CPU ต่อมาเราก็จะมาติดตั้งแรมนะครับเราก็จะติดตั้งแถวข้างนอกก่อนนะครับนี่เราก็เปิดรอ นี่นะปึ๊บ ปึ๊บตรงนี้ไม่ต้อง เปิดนะเพราะว่ามัน fix ไว้ตายตัวเราก็ดูสลักไว้นะตรงนี้ในส่วนของแรมนะครับแรมเขาก็จะมีสลักเหมือนกันแล้วก็วางสลักให้ตรงกันแค่นั้นแล้วเราก็กดลงไปตรงๆแรมสีเทาเหมือนกันกับสล็อตเมนบอร์ดเลยครับทุกคนอ่ะทีนี้กดลงไปนี่ครับ นี่ครับก็ จุ๊บนี่ให้มันดังแป๊กเรียบร้อยทีนี้เราก็จะมาหยอดซิลิโคนกันซิลิโคนที่เราใช้ผมก็เป็น Arctic MX4 เลยครับเป็นซิลิโคนที่คุณภาพสูงนะครับระบายความร้อนดีแล้วก็อายุการใช้งานนานมากๆเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนซิลิโคนบ่อยๆตัวนี้ adpok จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับตอนนี้ราคาปกติจะอยู่ประมาณ200กว่าบาทตอนนี้ adpok จัดโปรอยู่นะครับเหลือ200ถ้วนนะครับถ้าใครมาจากคลิปนี้นะครับ adpok ลดให้เลยเหลือ200ถ้วนนะครับตอนนี้ adpok กำลังเคลียร์สต็อกนะครับ200ถ้วนฟรีส่งกันไปเลยนะครับถ้าสนใจนะครับจะได้เอาไปประกอบคอมใหม่ CPU ระบายความร้อนดีๆเย็นๆใช้งานได้อีกนานไม่ต้องเปลี่ยนซิลิโคนบ่อยนะครับบีบลงไปเลยนะครับประมาณเม็ดข้าวโพดเม็ดถั่วเขียว ฝั่งนี้นะครับจากนั้นเราก็เอาซิงค์ระบายความร้อนมาใส่ได้เลยครับตัวนี้ก็ เป็นซิงค์เดิมๆที่แถมมากับตัวกล่องนะครับ เราก็วางลงไป ให้เราหมุนเสาไปทางขวาก่อนนะครับไม่งั้นมันจะไม่ได้ปลดสลักเนาะ อ่ะเรียบร้อยทีนี้เราก็กดครับผมเป็นมุมทะแยง มันก็ดังแป๊ก แป๊กเห็นไหมไม่แป๊กก็คลิกเลยครับ ฝั่งนี้ไม่ลงงั้นต้องใช้มือกดแรงๆหน่อย โอเค ทีนี้เราก็มาเช็คครับผมว่าลงสลักดีหรือเปล่าเสมอกันไหมนี่ครับลงนะครับ นี่ก็ลง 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 ต่อมาครับเราก็ เสียบ สายไฟพัดลมครับผมตรง CPU fan สีเทาตรงนี้นะครับ นี่เรียบร้อย ทีนี้เราก็ จัดเรียงสายไฟสักนิดนึงนะครับให้มันแบบ ดูเรียบร้อย ก็แอบไว้ตรงซิงก์ก็ได้ นี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาติดตั้ง M.2 นะครับโดยการขันน็อตตรงนี้ออกจากนี้ก็จะเป็น ตัว ซิงค์ระบายความร้อน M.2 ด้วยนะผมใช้ M.2 ไม่ร้อนแล้วก็การอ่านการเขียนเสถียรมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ก็รองรับ PCIe 4.0 เลยนะครับรุ่นใหม่เร็วแรงสำหรับใครที่ไม่มีไขควงชุดนะครับแอปก็มีไขควงสำหรับการประกอบคอมนะครับสามารถปรับระดับได้ด้วยสามารถเปลี่ยนหัวได้ด้วยนะครับ คุ้มนะครับใช้ยาวๆใช้อัปเกรดคอมหรือว่าจะเอาไปขายอย่างอื่นก็ได้ นะก็มีเป็นชุดให้นะถ้าสนใจชุดประกอบคอม ก็ ทักมาแอปป๊อกได้เลยนะครับแอปป๊อกมีจัดชุดประกอบคอมให้อยู่ นี่ครับ แกะออกมาแล้วทีนี้เราก็แกะ พลาสติกที่แปะกับตัว ยางซิลิโคนออกมานะครับ ปึ๊บอันนี้มันก็จะช่วย ซับความร้อนระบายความร้อนได้ดีได้เร็วยิ่งขึ้นส่วน SSD นะครับเราก็ใช้เป็นของ Kingston Fury ดุดันมากๆครับผมอันนี้ Apple ก็ใช้แล้วใช้อีกนะครับตัวนี้ 2,000 กิกเป็น PCIe 4.0 ด้วยตรงรุ่นเลย นะครับอ่านเขียนได้ไวมากๆทีนี้เราก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลยทีนี้เราก็วาง ซิงค์ระบายความร้อนกลับไปที่เดิมนะครับ กดนิดนึง แล้วก็หมุน เรียบร้อยครับติดตั้ง CPU แรม SSD เรียบร้อยแล้วทีนี้เราจะเอาเมนบอร์ดเนี่ยใส่ไปในเคสคอมนะครับแล้วก็ดูครับสล็อตการ์ดจอ เสริมความแข็งแรงให้อีกด้วยนะครับถ้าใครอยากจะใส่ M.2 อีกหนึ่งตำแหน่งก็ใส่ตรงนี้ได้ต่อมาเราก็จะมาใส่ power supply กันเลยนะครับก่อนที่เราจะใส่เดี๋ยวป๊อกจะพามาดูว่า power supply ตัวนี้มีสายไฟอะไรบ้างเผื่ออนาคตเราอยากจะอัปเกรดว่าแล้วเรา จะใช้สายไหน ได้บ้างสายไหนพอหรือเปล่านะครับส่วนนี้ก็เป็นสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับปกติเลย ต่อมาครับผม Molex 2หัว1เส้นนี่ก็เป็นสาย SATA 2หัว1เส้นอันนี้สำคัญเลยอันนี้จะเป็น สายไฟเลี้ยง CPU นะครับก็จะเป็น8 pin 2หัวเลยนะครับเป็น8 pin 2หัว เป็นสาย Y แบบนี้นะครับ ต่อมาอันนี้ก็เป็น SATA นะครับเอาไว้เสียบพวก controller เอาไว้เสียบ พวก SSD Hard Disk นะครับไฟเลี้ยงนะ ต่อมาครับอันนี้จะขาดไม่ได้เลยสำหรับเกมเมอร์สายไฟเลี้ยงการ์ดจอนะครับมี8 pin แค่1หัวนะครับเสียดายจริงๆจริงๆแล้วอ่ะแอดมองว่าไอสายไฟเลี้ยง CPU จริงๆมีแค่1หัวก็พอนะครับที่สำคัญจริงๆอ่ะเป็น หัวจ่ายไฟเลี้ยงการ์ดจอจริงๆมันควรจะมี8บวก8ด้วยซ้ำแต่นี้มันมีแค่8หัวเดียวเพราะฉะนั้นถ้าการ์ดจอใครที่ มี ไฟเลี้ยงตัวเนี้ยมี2หัว8บวก8อ่ะ power supply ตัวนี้จะใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้ามี แค่หัวเดียว power supply ตัวนี้ใช้ได้อะถ้าใครนึกไม่ออกเนี่ยครับการ์ดจอตัวนี้จะใช้ไม่ได้เพราะว่า มันเสียบได้แค่หัวเดียวหัวไหนก็ไม่มีให้เสียบแล้วนะครับก็ต้องดูเป็นรุ่นอื่นอันนี้ก็จะลืมเปิดไว้ด้วยนะครับเปิดไว้เลยอย่าลืมเดี๋ยวเปิดไม่ติดกัน ทีนี้เราก็เอาไปใส่แล้วก็ขันน็อตปกติได้เลยนะครับ ภายในกล่อง power supply นะครับก็จะมี cable tie ไว้เก็บสายแล้วก็น็อต ขัน power supply มาให้ด้วยต่อมานะครับเราก็จะเอาเมนบอร์ดใส่เคสนะครับแต่ตามสไตล์ป๊อกนะป๊อกจะเอาสาย CPU กับสายเมนบอร์ดเข้ามาก่อนมันจะได้ เสียบง่ายในกรณีที่เมนบอร์ด มันค่อนข้างใส่ยากนะครับไม่งั้นถ้าใส่เมนบอร์ดปุ๊บมันจะแหย่สายเข้ามาได้ค่อนข้างลำบากเลยแล้วก็ backplate ครับผม I/O panel ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเคสตัวนี้นะครับเป็นเคส ที่ใส่กับเมนบอร์ด MATX นะครับจะใส่ขนาดใหญ่ไม่ได้นะครับต้องดูดีๆนะ เวลาเราจะซื้อเมนบอร์ดเฮ้ยหรือว่าใส่ได้วะเดี๋ยวนะโอ้ใส่ไม่ได้นะครับก็ เวลาซื้อเมนบอร์ดนะให้ดูรหัสลงท้ายเมนบอร์ดอย่างเช่น ดูตัวเนี้ย ตัวเนี้ย B760M เมนบอร์ดที่ลงท้ายด้วย M แบบนี้จะใส่เคสนี้ได้ แต่ถ้าเมนบอร์ดที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย M เช่น B760 อย่างเงี้ยมันจะใส่กับเคสตัวนี้ไม่ได้นะครับ ต้องดูดีๆเนี่ย อันนี้คือใส่เต็ม พอดีเลยนะครับเห็นปะมันไม่มีช่องว่างเลย เห็นไหมครับเนี่ยเต็มซุ้มล้อเลยนะใส่ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นตระกูล M ATX เท่านั้นโอเค ทีนี้เราก็ ต่อไฟเลี้ยง CPU เลยครับ เสียบสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ด โยกโยกซ้ายยกขวานิดนึง โอเคลงนะพอลงเสร็จปุ๊บเราก็ขันน็อตเลยนะครับขันน็อตครบทุกตัวแล้วเราก็จะร้อยสายไฟขึ้นมาจากข้างใต้ตัวเคสพอดีเลยนะครับนี่ครับเราก็ใส่เมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูบริเวณภายในสักหน่อยเนี่ยก็คือร้อยสายพวก front panel พวก audio USB RGB ก็ร้อยสายผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนด้านบนสามารถใส่ชุดน้ำ2ตอนได้กำลังดีเลยนะครับใส่2ตอนตรงนี้มีบริเวณค่อนข้างเยอะเลยนะครับใส่ชุดน้ำ2ตอนได้ส่วนพัดลมนี่เขาก็แถมมาให้ครบเลยนะครับดูดลมเย็นด้านหน้า3ตัวเป่าลมร้อนออกด้านหลัง1ตัวแล้วข้างใต้นะผมมีพวกช่องลมต่างๆทำให้การระบายความร้อนเนี่ยมันดี มากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับเอาละทีนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนปราบเซียนกันเลยนะครับกับการ เสียบสายไฟพัดลม และสายไฟ RGB ของ เคส Tsunami นะครับรวมไปถึงพวกพัดลม Tsunami ชุดน้ำ Tsunami อะไรต่างๆครับผมก็เอาแนวทางนี้ไปใช้ได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูนะผมถ้าใครสนใจเคส Tsunami ตัวนี้นะผม Power Supply ตัวนี้ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นอยู่นะครับถ้าตามมาจากช่อง adpok นะครับได้ส่วนลดสูงสุด 50% เลยนะครับถ้าสนใจกดดู description นะผมลิงก์โปรโมชั่นต่างๆใต้คลิปได้เลยนะครับกดกันได้เลยนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดก็รีบกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับถ้าใครอยากได้ของถูกๆคุ้มๆกดไปดูกันได้เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับอย่างที่ป๊อกบอกไปย้ำเสมอนะครับถ้าจะเล่นไฟ RGB ของทาง Tsunami เนี่ยต้องลงทุนซื้อเมนบอร์ดหน่อยนะครับเพราะว่าบางเคสบางพัดลมเนี่ยมันไม่มี controller อะไรมาให้เลยมีแต่สายไฟแบบนี้มาให้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ sync ไฟเราก็ต้องมีเมนบอร์ดนะครับอย่างตัวนี้เป็นเมนบอร์ดที่รองรับ ARGB นะครับวิธีสังเกตง่ายๆเวลาเราสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับให้ดูโลโก้ไฟ RGB เนี่ยพวกสีรุ้งอะไรพวกเนี้ยเมนบอร์ดพวกเนี้ยแน่นอนว่ามันสามารถ sync ไฟได้อยู่แล้วแต่ถ้าเมนบอร์ดไหนที่มันไม่ได้แบบมี รูปสีรุ้งรูปไฟ RGB เลยให้เราตีความไปว่าอ่ะมันไม่รองรับการพ่วง RGB นะครับก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับสำคัญสำคัญมากๆโอเค ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าคอมของเราเนี่ยไม่ได้แบบมี sync ไฟ RGB พัดลม RGB มันจะติดไหมติดนะครับมันจะติดให้อัตโนมัติเลยแต่มันจะปรับโหมดไม่ได้แค่นั้นเองอ่ะทีนี้เราก็มาเสียบสายไฟพัดลมเลยนะพัดลมมีอยู่4ตัวแล้วก็ ต่อ กันได้เลยนะครับต่อเป็น ตัวต่อแบบนี้ง่ายๆครับสองตัวแล้วนะตัวที่พัดลมตัวที่3พัดลมตัวที่4ทีเนี้ยเราก็เอาสาย power supply นะครับเนี่ยสายที่มาจาก power supply เอามาเสียบต่อตูดอย่างนี้ เนี่ยปุ๊บทีนี้พอเปิดเครื่องพัดลมหมุนมีไฟ RGB เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับการซิงค์ไฟ ARGB นะก็ นี่ครับมันก็จะมี1 2 3 4มี4สายนะครับเพราะว่าพัดลมมี4ตัวแต่มันจะมีทั้งตัวผู้ที่มีเข็มแบบนี้นะครับเป็นเข็มแบบนี้เลย แล้วก็ตัวเมียนะครับวิธี เอาพัดลม ตัวแรกนะครับเราก็เอาพัดลมตัวที่2ที่มีเข็มแบบนี้นะครับเอามาเสียบกับ พัดลมตัวแรกเราซิงค์ไฟกันแล้ว2ตัวปุ๊บ ทีนี้เราก็หยิบ ARGB นะครับ ตัวที่3มาเอามาเสียบได้3ตัวแล้ว ทีนี้ เราก็เอา ตัวที่4ครับผม เอามาเสียบกับ ปึ๊บเรียบร้อยแล้วทีนี้ เราเสียบพ่วงกันทั้งหมด4ตัว อันนี้มันเหลือนะครับในกรณีที่เราจะเอาไปพ่วงกับพัดลมตัวอื่นๆที่เราต่อเพิ่ม เราก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ปิดไว้ ทีเนี้ยมันก็จะเห็นนะครับ อันนี้หนึ่งหัวอันนี้เราต้องไปเสียบที่เมนบอร์ดตัวนี้ครับเห็นไหมมันก็จะเสียบตรงนี้เลยมันจะเป็น3รูนะครับเป็น3รู เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันกับเนี่ยที่มันอยู่กับเข็มนี่เลยครับมันจะอยู่ที่ตัวเป็นบอร์ดแล้วก็เอาเนี่ยที่มัน เป็นตัวเมียนะครับ เอามาเสียบสมมติว่าอันนี้อยู่มันตรงเมนบอร์ดนะแล้วก็มาเสียบปั๊บแค่นั้นเองครับเดี๋ยวไอ้ป๊อกจะร้อยไอ้ตัวเนี้ยนะครับเข้าไป ด้านหน้า นะครับเพื่อที่จะเอาไปเสียบกับเมนบอร์ดนี่ร้อยเข้าไปอันนี้ เห็นไหมทุกคนมันจะมี อยู่ ทีนี้เราก็เสียบเข้าไป นี่เรียบร้อยเท่านี้เราก็ sync ไฟได้แล้ว เราก็ไปโหลดโปรแกรมของเมนบอร์ดที่เอาไว้คุมไฟนะอย่างของ ASUS มันก็จะเรียกว่า ASUS Aura Sync นะครับหรือว่า ASUS Harmony Create นี่แหละนะครับเดี๋ยวป๊อกจะลองปรับให้ดูต่อมานะครับหลังจากที่เราติดตั้งสายไฟ RGB sync ไฟ RGB เรียบร้อยแล้วนะครับแอดบ็อกก็ได้ทำการร้อย สายไฟเลี้ยงการ์ดจอมารอเลยนะครับส่วนพวกสายพวก front panel พวก USB พวก audio ต่างๆนะครับเดี๋ยวแอดป๊อกจะแปะลิงก์ที่แอดป๊อกสอนเสียบไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวแอดป๊อกจะข้ามขั้นตอนเสียบตรงนี้ไว้เนาะเพราะว่าแอดป๊อกก็สอนไว้หลายคลิปแล้วแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งการ์ดจอกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอน basic เลยแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับมันก็จะมีสล็อต ของเขาอยู่นะครับแล้วก็กดเข้าไป ปุ๊บดังแป๊กก็เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ทำการเสียบสายไฟเลี้ยงการ์ดจอลงไปนี่เท่านี้ก็เป็นอันใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ขันน็อตการ์ดจอเท่านี้เองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะไปดูขั้นตอนต่อไปครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับประกอบคอมเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวป๊อกจะพามา ลอง sync โหมดไฟกันดูนะครับด้านหน้าก็ สวยงามแบบนี้เลยนะครับจะเป็นกระจก tempered glass นะครับลมก็จะเข้าฝั่งนี้1ฝั่งนี้1นะครับก็จะเข้าซ้ายขวาแล้วก็สามารถแกะออกได้นะครับมันจะเป็นแบบดึงออกได้เลยนะครับมันจะเป็นสลักดึงออกได้นะครับทำความสะอาดง่ายด้านข้างครับผมก็เป็นกระจก tempered glass เช่นกัน นะครับอันนี้ป๊อก sync โหมดไฟเป็นสีขาวนะเดี๋ยวป๊อกจะลอง ปรับโหมดไฟให้ดูว่าสามารถปรับโหมดไฟผ่านเมนบอร์ดได้ไหม นี่ครับ โหมด Blinding นี่สามารถปรับสีไฟได้นะขึ้นอยู่กับว่า เมนบอร์ดที่เราใช้อ่ะมันมีลูกเล่นอะไรแบบไหนนะครับก็จะปรับ ได้ตามลูกเล่นของเมนบอร์ดนั้นๆเลยอันนี้ RGB เปลี่ยนสีไปเรื่อย โหมด rainbow โหมด กระพริบ แล้วก็โหมดตามเสียงนะครับ ต่อมาก็โหมดอุณหภูมินะครับอย่างนี้อุณหภูมิเย็นอยู่นะครับถ้าอุณหภูมิร้อนมันก็จะขึ้นเป็นสีส้มเนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้ โอเคแล้วก็สามารถปิดไฟได้ นะครับ อย่างเช่นเราอยากจะเป็นสีขาวใช่ไหม หรือว่าลองโหมดนี้ดูซิจะเป็นแบบสีน้ำเงินแดงนะครับหรือว่าเราจะปรับตรงนี้เปลี่ยนเป็นสี ม่วงก็ได้เห็นไหมนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจเคสนี้หรือว่า power supply ตัวนี้นะครับสามารถกดรับโปรโมชั่นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมีโปรโมชั่นสำหรับใครที่ตามมาจากร้านแอปเปิลนะครับสามารถ กดรับส่วนลดสูงสุดถึง 50% เลยหรือว่าถ้าใครอยากให้แอปเปิลประกอบคอมให้สวยๆแบบนี้หรือว่าจะเป็นคอมตู้ปลานะครับแอปเปิลจัดให้ได้หมดเลยหรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับแจ้งงบประมาณแจ้งความต้องการมาได้เลยนะครับเดี๋ยวแอปเปิลจะจัดให้ตามคำขอลงโปรแกรมลงเกมให้พร้อมใช้งานเลยสำหรับวันนี้แอดปอขอตัวไปก่อนถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดป๊อกด้วยนะครับสวัสดีครับ